ไม้อ่อน บทที่ 81 แกว่าแกทำถูกแล้วเหรอวิแกเพิ่งมาอยู่ได้ไม่กี่วันอะไรเป็นอะไรแกยังไม่รู้ดี ฉันก็ไม่จำเป็นต้องรู้อะไรนี่ชีวิตฉันไม่มีความหมายสำหรับใครนอกจากตัวเองไม่ว่าจะทำอะไรฉันรับผิดชอบตัวเองได้เพราะงั้นเมื่อตัดสินใจว่าจะทำก็ต้องทำคนอย่างฉันโชคชะตามันเสี่ยงตั้งแต่เกิดมาแล้ว แกจ่ายเงินไปเท่าไหร่สำหรับเรื่องนี้ ค่าจดทะเบียนสมรสฟรีแต่ค่าจ้างค่าทนายที่จะ apply ให้ฉันได้มีสิทธิ์อยู่ต่อไปในฐานะเมียอเมริกันฉันจ่ายไปจนหมดตัวแล้วเมื่อคืนนี้โทรถึงแม่ให้ช่วยส่งมาให้อีก แล้วแม่แกว่าไง ทีแรกเขาก็โวยวายแต่ไปไปมามาเขาก็ว่าดีเหมือนกันถ้าได้ทำงานทางนี้ วิภาดาหัวเราะพร้อมกับยักไหล่ เผื่อไงเขาจะได้บินไปบินมาบ้างเวลาใครถามก็บอกว่ามาเยี่ยมลูกค่ะตามแฟชั่น จินดารามองดูเพื่อนอย่างเห็นใจขณะเดียวกันก็รู้สึกอ่อนใจไปด้วย ชีวิตของวิภาดานั้นเจ้าตัวไม่เคยวางแผนหรือกฎเกณฑ์ใดๆดูเหมือนมันจะขึ้นกับอารมณ์ของวิภาดาแทบทุกอย่าง แล้วแกจะทำยังไงต่อไป จะทำยังไงถามโง่ๆไปได้ฉันก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆคอยมันไปเรื่อยๆทำอะไรคุณกลางเขากลับเมืองไทยฉันก็บินกลับเหมือนกันหมดเรื่อง ที่แกยอมทุกอย่างนี่เพื่อคุณกลางงั้นเหรอ ฉันว่าแกคงรู้อยู่แก่ใจมานานแล้วจิน วิมันเป็นเรื่องฝืนธรรมชาตินะแก ธรรมชาติมันบอกแกหรือว่าผู้ชายกับผู้หญิงเท่านั้นที่รักกันได้คนเราต่างหากที่เจ้ากี้เจ้าการจัดกันมาแต่แรกแล้วก็หาว่าธรรมชาติมันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้น ความสุขอย่างหนึ่งของมนุษย์คือความรัก การสมสู่กันก็อย่างว่าซึ่งไม่เห็นจำเป็นจะต้องจำกัดลงไปว่าต้องใช้เพศเดียวกันสุดแต่ว่าใครจะมีความสุขอย่างไรก็ใช้ได้ แกเล่นพูดแบบนี้ฉันไม่รู้จะเถียงแกว่ายังไงดีเพราะงั้นฉันขอถามแกข้อเดียว คุณกลางเขามีความสุขด้วยหรือเปล่าฉันขอพูดกับแกตรงๆนะวิแกจะโกรธฉันก็ตามใจ ฉันว่าคุณกลางเขาอยากหนีแกมากกว่า วิภาดานิ่งอึ้งแต่ในตาลุกวาวจินดาราเองพอพูดจบก็นิ่งงันไปเหมือนกันเป็นการเงียบไปชั่วขณะก็จริงแต่เงียบสนิทอย่างน่าอึดอัด แล้ววิภาดาก็หัวเราะ ถ้าคุณกลางเขาไม่ได้บอกกับตัวเองแล้วก็ฉันว่าแกคงเข้าใจผิด คนที่คุณกลางเขาอยากให้ไปให้พ้นหน้าพ้นตาเขาคือตัวแกต่างหากไม่ใช่ฉันวิภาดาโยนจดหมายของคุณยายเล็กให้จินดารา จดหมายคุณยายบอกว่าถ้าแกอยากกลับเมืองไทยตอนนี้คุณยายก็ไม่ว่าเพราะฉันอยู่เป็นเพื่อนคุณกลางจนกว่าคุณยายจะมาได้ จินดาราไม่ใช่คนใจน้อยหล่อนจึงไม่มีความรู้สึกหรืออารมณ์ใดๆกับจดหมายคุณยาย ว่าที่จริงหล่อนเองก็อยากกลับบ้านปริญญาโทสำหรับหล่อนหล่อนเห็นว่าเพียงพอแล้วในขั้นต้นนี้อย่างน้อยก็กลับไปทำงานสักพักหนึ่งพ่อแม่ของหล่อนทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเท่าที่เลี้ยงและส่งให้ลูกได้มาเรียนอย่างสบายที่สุด พ่อแม่ต้องอดออมความสุขส่วนตัวหลายอย่างมาหลายปีและที่สำคัญหล่อนออกจะเบื่อหน่ายสีหน้าท่าทีที่อ่านไม่ใคร่จะออกของจาริกา อย่างวันนี้หล่อนปลอดโปร่งมาจากหอพัก เพราะการสอบและงานวิทยานิพนธ์ของหล่อนได้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างหล่อนมาที่อพาร์ตเมนต์แล้วก็พบกับวิภาดาส่วนจาริกายังไม่กลับ สำหรับเบนนั้นหล่อนยังไม่มีโอกาสพบกับเขาเลย อย่างไรก็ตามจินดาราแน่ใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างเบนกับวิภาดานั้นเป็นเพียงธุรกิจเท่านั้นเองเมื่อจริกากลับมาโดยกัสนะเป็นผู้มาส่งทันทีที่เห็นจินดาราดูเหมือนสีหน้าของจริกาจะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งส่วนกัสนะแสดงความประหลาดใจและยินดี เมื่อเช้านี้ผมโทรไปคุณไม่อยู่ตอนบ่ายโทรไปอีกก็ไม่อยู่อีกที่แท้ก็มาอยู่ที่นี่เอง จินดารารู้สึกอึดอัดความสัมพันธ์ระหว่างวิภาดาจริกาและกัสนะ วิภาดาดูญาติดีกับกัสนะแม้จะไม่มากนักแต่ก็ไม่ได้แค้นเคืองหึงหวงเหมือนเมื่อแรก ส่วนจริกานั้นกลายเป็นคนที่จินดาราอ่านไม่ออกเอาเลย หรือบางทีจริกากับวิภาดาจะเข้าใจกันได้เข้าใจกันในบางสิ่งบางอย่างที่จินดาราไม่อยู่ในวิสัยที่จะเข้าใจกับเขาได้ กัสนะชวนจินดาราออกไปข้างนอกจินดารามีความรู้สึกว่าหล่อนไม่อยากแคร์ใครอีกต่อไปแล้ว หล่อนเองก็จะทำตามความต้องการของหล่อนเหมือนกันหล่อนจึงไม่ปฏิเสธ คุณจินจะกลับบ้านจริงๆเหรอ จริงๆต้นเดือนหน้านี้ล่ะค่ะอีกประมาณ4 อาทิตย์ไม่เกิน5ทำไมไม่อยู่ให้จบเอก สงสารพ่อแม่ตั้งแต่เรียนจบยังไม่ได้ทำงานเลยอยากกลับไปทำงานเสียก่อนพ่อแม่ฉันไม่ได้มีเงินมากขนาดให้ลูกเรียนแช่จบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แล้วไม่คิดถึงผมบ้างหรือครับ ก็คงจะคิดถึงจินดาราพูดตรงๆเป็นครั้งแรกกัสนะเอื้อมมือมากุมมือหล่อนไว้ส่วนมือข้างขวากุมพวงมาลัยเขาบีบมือหล่อนเบาๆ ผมจะอยู่เอาปริญญาโทก่อนต่อจากนั้นก็ค่อยกลับไปทำงานเมืองไทยแต่ไม่ใช่บริหารงานธุรกิจของพ่อ อย่างคุณนะถึงจะไม่ทำงานกับพ่อโดยตรงก็คงหางานอุตสาหกรรมโรงงานอะไรทำไม่ยากหรอกถึงยังไงคุณก็มีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆเหมือนพวกที่มาอีกหลายคนแต่อย่างฉันกลับไปแล้วจะต้องพยายามหางานทำให้ได้อีกพ่อแม่ฉันไม่มีเส้นสายไม่ได้อยู่ในสังคมธุรกิจวงกว้าง แต่ก็คงไม่ยากนักหรอก เขาบีบมือหล่อนที่ยังอยู่ในมือเขาอีกครั้งหนึ่ง ผมกลับไปแล้วเราจะช่วยกันทำงานมีครอบครัวเล็กๆเหมือนพ่อแม่ของคุณผมเคยอิจฉาคุณที่มีพ่อแม่มีครอบครัวอบอุ่นน่ารักเข้าใจกันทำให้คุณเป็นคนใจดีใจกว้างเห็นใจคนทุกคนโดยเฉพาะผมเด็กหนุ่มจอมเกเรจอมขี้เกียจเรียนจะว่าที่ผมมีมานะขึ้นมาได้เพราะโดนคุณจินดาก็ว่าได้ จินดาราหัวเราะดึงมือหนีจากเขา ครอบครัวฉันอบอุ่นก็จริงแต่ก็ยังมีบางอย่างที่แม่ถือว่าเป็นความผิดพลาดของแม่ทำให้ความสุขจริงๆแล้วมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์นักนั่นคือการที่คุณกลางต้องแยกไปถ้าอยู่กันพร้อมคุณกลางคงจะเป็นน้องที่น่ารักแม่คงมีความสุขยิ่งกว่านี้ กัสนะว่า ดูคุณกลางเขามีความสุขดีนี่ครับความสุขของแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างเดียวกัน คุณกลางเป็นยังไงบ้างคะ หมายถึงอะไร กัสนะถามยิ้มยิ้ม กับคุณนะกับวิเท่าที่คุณนะสังเกต กับผมก็ไม่มีอะไรนี่มารับไปส่งแล้วก็รับกลับส่วนเรื่องพูดอะไรต่ออะไรกันบ้างไม่รู้คุณจินจะต้องการรายละเอียดหรือเปล่าเพราะ2 อาทิตย์นี่ว่าที่จริงคุยกันหลายเรื่องอยู่เหมือนกันส่วนมากแล้วล่ะก็คุณกลางแกเป็นคนคุย แล้ววิล่ะคะ แกก็คอยเช็คเวลารับกลับมาส่งบ้านแกบอกว่าแกทำหน้าที่ผู้ปกครองก็เท่านั้นผมไม่เห็นว่าแกจะมีอะไรผิดปกติธรรมดากับผมก็ดูดีขึ้นบางทีแกอาจเปลี่ยนแปลงนิสัยใจคอไปตามวัยตามเวลาหรือตามสิ่งแวดล้อม แล้วเบนคุณณมีความเห็นยังไง คนไทยเยอะแยะพยายามหาวิธีต่างๆที่จะให้ดีอยู่ที่นี่คุณวิแกก็เป็นอีกคนหนึ่งและไม่สำคัญอะไรหรอกครับ อีกอย่างที่นี่ไม่ว่าอะไรอะไรมักจะพุ่งเข้าหาการหาเงินเข้ากระเป๋าก็ยังดีกว่าที่คุณวิแกจะหายตัวไม่ยอมกลับเอาดื้อๆไม่ใช่หรือครับ ที่จริงวิเขาเป็นคนน่าสงสาร สงสารอีกแล้ว จินดารายิ้มหล่อนมองออกไปนอกถนนซึ่งเป็นตึกแถวโทรมๆถิ่นของพวกคนดำในใจนึกถึงตัวเอง หล่อนเป็นคนโชคดีที่เติบโตขึ้นมาด้วยวิถีชีวิตราบรื่นตั้งแต่เด็กแทบว่าจะปราศจากอุปสรรคใดๆกัสนะมาส่งหล่อนในอีก1 ชั่วโมงต่อมา พอไขกุญแจก้าวเข้าห้องจินดาราก็ต้องชะงักแม้ประตูห้องนอนจะปิดอยู่ก็ตามหล่อนก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของจาริการะคนกับเสียงแหลมๆเกรี้ยวโกรธ พี่วิไม่มีสิทธิ์พี่วิไม่มีสิทธิ์อะไรจะมาห้ามหนู บทที่ 82 แต่เมื่อจินดาราเคาะประตูเรียกและเมื่อวิภาดาเปิดประตูรับหน้าตาของทั้งสองคนกลับไม่มีอะไรผิดปกติเลยต้องสังเกตให้ดีจึงจะเห็นเพียงสีแดงเรื่อๆที่ขอบตาของจาริกา จินดาราถามเรื่อยๆว่า กำลังทำอะไรกันอยู่น่ะ ถามพี่กลนี่ว่าหมายความว่ายังไงกำลังทำอะไรกันอยู่ เสียงวิภาดาออกจะยวนนิดๆแสดงว่าหล่อนกำลังอารมณ์ไม่ดีนักจินดาราจึงตอบตรงๆดูยังกับว่าได้ยินเสียงคุณกลางร้องไห้ ใครร้องเรื่องอะไรหนูจะต้องร้องไห้หูพี่จินแว่วไปนะสิ จินดารามองหน้าน้องคนบางคนนั้นแม้ว่าชีวิตและความเป็นไปจะน่าสงสารแต่สีหน้ากิริยาท่าทางที่แสดงออกมานั้นกลับขวางหูขวางตาเป็นลักษณะหยิ่งทะนงอวดดี นี่ถ้าคุณกลางอ่อนเข้าหาจินดาราสักนิดหล่อนก็พร้อมจะปกป้องน้องทว่าเมื่อเขาไม่เอ่ยปากร้องขอเลยสักแอะหล่อนจะวิ่งกระพือปีกเข้าไปปกป้องเขาเองอย่างไรได้จินดาราจึงกล่าวว่า เออจริงบางทีพี่คงหูแว่วไปเอง พี่จินจะกลับมานอนนี่หรือยังล่ะกลับมาเถอะ พี่ก็ว่างั้นแหละ วิภาดามองดูหล่อนในตาสบกัน ถึงจะไม่พูดออกมาต่างก็รู้สึกสิ่งที่ต่างคนต่างคิดอยู่ในใจ ในตาวิภาดาเหมือนจะถามว่าแกพยายามกันท่าฉันใช่ไหมจิน ในตาจินดาราก็เหมือนจะตอบว่ามันก็ทำนองนั้นแหละ เมื่อมีจินดารามาอยู่ด้วยจริกาก็กล้าพอที่จะกล่าวว่า พี่วิแต่งงานกับเบนแล้วทำไมไม่ไปอยู่กับเขาล่ะ วิภาดาจ้องดูจริกาจนกระทั่งหล่อนต้องหลบ ใจของจินดาราก็อ่อนละลวยเพราะสงสารน้องตามสัญชาตญาณความผูกพันของสายเลือดวิภาดากล่าวเสียงแข็งว่า ก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าที่แต่งงานก็เพราะจะให้มันช่วยให้ได้กรีนการ์ดจะได้อยู่ที่นี่ได้นานๆ ไม่ใช่อยากจะเป็นผัวเมียกับมันจริงๆที่ไหนคุณกลางนี่ยังไงต้องการจะเสือกใสไล่ส่งพี่มากนักเหรอ วิภาดาดูจะมีอำนาจเหนือจริกาตามเคยจริกาหลุดปากอึกอักออกมาเหมือนเด็กๆว่า เปล่านี่ จินดาราถอนใจอย่างกลุ้มๆไม่รู้ชัดว่าจริกาจะเอาอย่างไรกันแน่ ประเดี๋ยวก็ดูเหมือนหล่อนรักและเกรงใจวิภาดาแต่บางทีมันก็ดูเหมือนว่าหล่อนกลัวและอยากหนีไปให้พ้นไปจากความสัมพันธ์เกี่ยวข้อง เออฉันยังไม่รู้จักเบนเลยแต่เคยเห็นหน้ากันบ้างนิดหน่อยก่อนนี้ แกไม่ต้องไปรู้จักกับมันหรอกฉันบอกแล้วไงว่าฉันต้องทำทุกอย่างให้ได้อยู่ที่นี่ให้ได้ตอนนี้ทนายเขากำลังขอให้ฉันได้อยู่รอกรีนการ์ดที่นี่ต่อไปฉันจะพยายามไปหางานทำเพราะนั่งลอยหน้าเรียนเฉยๆอย่างคนอื่นที่เขามีพ่อแม่เป็นสปอนเซอร์ให้ไม่ได้หรอก วิภาดาหัวเราะเบาๆด้วยเสียงกึ่งขันกึ่งยัน ที่จริงฉันก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าอยู่ๆจะมาได้ผัวฝรั่งเพิ่งมารู้จักกันแผลบเดียวแต่ก็อย่างว่านั่นแหละคนอย่างฉันไม่มีความหมายอะไรกับใครจะได้ผัวฝรั่งผัวแขกที่ไหนก็ไม่มีใครแคร์ไม่มีใครมาเอะอะโวยวายจะเป็นจะตายด้วย แต่บางทีนายเบนนี่อาจเป็นคนดีก็ได้นะแก โอ้ย ถึงจะร้อยดีพันดีมันก็เป็นผู้ชายเพศที่น่าเกลียดเหมือนกิ้งกือไส้เดือน เมื่อก่อนก่อนนี้จินดาราเคยขันคำเปรียบเทียบของวิภาดาเพราะพวกเพื่อนๆในห้องเรียนหลายคนปรากฏว่าไม่เกลียดกิ้งกือไส้เดือนมิหนำซ้ำยังจับเอามาเล่นได้ซึ่งวิภาดาแก้ว่า ฉันหมายถึงว่ามันเป็นสัตว์ที่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาเขาเกลียดกันอย่างไม่ใช่ผู้หญิงอย่างพวกแกแบบพวกแกน่ะเห็นจะเกลียดอยู่อย่างเดียวคือขี้ ที่น่าประหลาดก็คือวิภาดาผู้แสนแก่นแก้ว ทีท่าเป็นนักเลงเหมือนเช่นผู้ชายมาแต่เด็กๆกลับเกลียดกิ้งกือไส้เดือนมากมายทว่าหล่อนไม่ได้แสดงความขยะแขยงวีดวายเป็นแต่ว่าถ้าเห็นที่ไหนหล่อนก็เหยียบบ้างเตะบ้างเป็นสัตว์ที่น่าสมเพชที่หล่อนจงเกลียดจงชังมันเสียจริงๆจินดารานอนครุ่นคิดอยู่จนดึกวิภาดานั้นนอนอยู่บนเตียงข้างๆหล่อนส่วนจริกาสมัครนอนบนเก้าอี้โซฟาที่ดึงออกมาเป็นเตียงได้ภายในห้องแคบๆนั้นพอดึงโซฟาออกมาก็เหลือเนื้อที่อยู่ไม่มากนัก หล่อนคิดไม่ตกว่าจะแยกจริกาออกจากวิภาดาได้อย่างไรครั้นจะทำไม่รู้ไม่ชี้ธุระไม่ใช่ก็สงสารแม่ถ้าจริกากลับไปเมืองไทยวิภาดาก็คงตามไปอีกส่วนหล่อนนั้นตัดสินใจแน่ๆแล้วว่าจะกลับเมืองไทยสิ้นเดือนเหลือเวลาอยู่แค่2 อาทิตย์หล่อนมีโอกาสบอกจริกาในตอนเช้าที่ในครัว จริกาเองก็คงหาโอกาสจะพูดกับหล่อนโดยไม่มีวิภาดาอยู่ด้วยเช่นกันพี่ตกลงใจแน่ว่าจะกลับเมืองไทยสิ้นเดือนนี้แน่ๆโรงเรียนคุณกลางก็ปิดแล้วนี่เหมือนกันกลับไปด้วยกันเลยไหมล่ะแล้วค่อยกลับมาพร้อมๆคุณยาย หนูว่าหนูไม่กลับดีกว่าจินดาราตัดสินใจพูดตรงๆกับจริกา แม่บอกพี่ว่าคุณกลางอยากหนีไอ้วิแม่เขียนมาเล่าให้พี่ฟังหมดแล้วเรื่องรถคว่ำเรื่องที่คุณกลางเล่าให้แม่ฟังทุกอย่างแล้วไอ้วิเองมันก็สารภาพว่ามันรักคุณกลางมันบอกพี่เองมันพูดเหมือนมันเป็นผู้ชายแม่อยากให้พี่ช่วยคุณกลางคุณกลางล่ะอยากให้พี่ช่วยอะไรยังไงบอกมาเลย หน้าจาริกาแดงเข้มด้วยความละอายใจและด้วยความรู้สึกหลายๆอย่างวูบแรกนั้นขุ่นเคืองมารดาดูช่างรักพี่จินเสียเหลือเกินหล่อนไม่อยากให้จินดารารู้เรื่องนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร หล่อนรู้สึกว่าจินดารานั้นบางทีดูเหมือนจะแซงทำดีกับหล่อนไปงั้นเองแต่ใจจริงแล้วอาจจะสะใจสมน้ำหน้าหล่อนมากกว่า เพราะวิภาดาคือคนที่จะขวางทางจาริกาไว้จากกัสนะของพี่จินเขา มุมปากของจาริกากระตุกนิดๆเป็นเช่นนี้เสมอเวลาที่หล่อนจะตัดสินใจพูดสิ่งยากๆสิ่งที่หล่อนกลัวปฏิกิริยาจากคนฟัง เป็นมาแต่เล็กๆอันเกิดจากความกลัวที่จะพูดกับคุณยายเล็กนั่นเองจินดาราสังเกตเห็นธรรมดาแล้วหล่อนไม่เคยแสดงกิริยารักใคร่สนิทสนมกับจริกามาก่อนแม้พบกันก็เฉยๆแต่พอเห็นหน้าตาของจริกาตอนนี้แล้วจินดาราต้องเข้าไปโอบไหล่หล่อนเบาๆยังไม่รู้ตัว บอกเบาๆว่า คุณกลางอยากให้พี่ช่วยหรือเปล่าล่ะ ความรู้สึกต่อจินดาราไม่เหมือนที่จริการู้สึกต่อมารดาความรักของมารดาทำให้หล่อนโผล่เข้าหาแต่ความรักความสงสารของจินดาราหล่อนยังเคลือบแคลงอยู่จริกาจึงปลดมือจินดาราออกจากไหล่แต่ไม่ได้ถอยหนีเพราะจินดารายังจับมือหล่อนไว้ แม่ไม่น่าเล่าให้พี่จินฟังเลยเรื่องบ้าๆแบบนี้แล้วนี่แม่จะเล่าให้คุณยายเล็กฟังหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเล่าแล้วก็เกิดเรื่องแน่คุณยายเล็กต้องรังเกียจต้องขยะแขยงและต้องผ่านเกลียดหนู ริมฝีปากของจาริกากระตุกนิดๆอีกคราวนี้ดูจะเบ้มากขึ้น คุณยายเล็กเขาเกลียดเรื่องพันนี้มากที่สุด แม่คงไม่บอก ฮึ ไม่แน่หรอกกับพี่จินแม่ยังบอกเลย เถอะเถอะเรื่องบอกไม่บอกไม่สำคัญอะไรหรอกคุณกลางพูดกับพี่มาคำเดียวเท่านั้นแหละเรื่องอย่างนี้สมมุติไอ้วิเป็นผู้ชายถ้าคุณกลางไม่รักมันก็ไม่มีปัญหา บ้าหนูจะรักพี่วิเข้าไปได้ยังไงกัน ความคิดของจาริกาพุ่งปราดปราดออกมา แต่แล้วมุมปากอดกระตุกไม่ได้คำพูดก็ตะกุกตะกักไม่พุ่งปราดปราดเหมือนความคิด หนูคงหนีพี่วิได้ถ้าหนูแต่งงาน มุมปากของจาริกากระตุกถี่ขึ้นอีก คุณนะกับคุณนะน่ะพี่จินช่วยหนูได้ไหมล่ะถ้าหนูแต่งงานกับผู้ชายแข็งๆพี่วิก็คงไม่กล้ายุ่ง จาริกาหยุดพูดแค่นั้นมุมปากกระตุกถี่จนค่อนข้างจะเบ้ขณะที่มือของจินดาราที่จับมือของจาริกาไว้เกร็งขึ้นนิดหน่อยแต่เป็นเพียงไม่ถึงครึ่งอึดใจก็คลายลงเป็นปกติ นึกไว้แล้วเหมือนกัน ทั้งที่นึกเอาไว้แล้วพอจาริกาพูดออกมาจริงๆก็อดใจหายไม่ได้นี่หล่อนจะต้องเล่นบทเสียสละเสียแล้วละสินี่ ปุถุชนธรรมดาธรรมดาเมื่อเขายังไม่เอ่ยปากก็กระเสากระสีให้เขาพูดออกมาพอเขาพูดออกมาจริงๆตรงๆกลับรู้สึกว่าไม่ควรให้เขาพูดเลยกู กำลังอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่ก็พอดีวิภาดาเดินโผล่เข้ามาหล่อนทักด้วยหน้าตายิ้มแย้มทว่าน้ำเสียงแปร่งๆ พี่น้องสองคนนี่กำลังโออะไรกันอยู่ยะ พระมือของจินดารายังจับมือจาริกาเอาไว้จาริกาตอบว่า กำลังคุยกันน่ะพี่วิเรื่องพี่จินเขาจะกลับเมืองไทย ทำไมแกชวนคุณกลางกลับไปด้วยหรือจิน ฉันว่าคุณกลางน่าจะกลับ แต่หนูไม่กลับหรอกพี่วิ ต้องงั้นสิคนดีของพี่วิ จินดารารู้สึกว่าขนตามผิวแขนของหล่อนลุกเหมือนเวลากลัวผีจาริกากล่าวต่อไป ให้พี่จินเขากลับคนเดียวเขาสัญญากับหนูแล้วนะพี่จินนะ เสียงของจาริกาแจ่มใสหล่อนรู้สึกโล่งอกอย่างประหลาดหล่อนบอกจินดาราตรงๆแล้วแล้วจินดาราก็กำลังจะกลับหล่อนคิดเข้าข้างตัวเองว่าคุณนะที่จริงเขาคงไม่ได้รักพี่จินอะไรนักหนาหรอกเคยได้ยินบ่อยๆไปคนมาอยู่ทางนี้มักจะเหงาเขาใกล้ชิดกับพี่จินก่อนก็เอนเข้าหาพี่จินให้พี่จินเขากลับไปก่อนแล้วค่อยหาทางออกให้พ้นพี่วิที่จริกาเริ่มขยะแขยงมากขึ้นทุกที